ตอนนี้ก็พามาดูนะครับ แท่นซ่อมของ Feedback นะครับ ตัวนี้เป็นแท่นของอเมริกานะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาอยู่เพียง ห้าพันสี่ร้อย บาท เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ตัวแท่นเนี่ยจะความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ประมาณ หก กิโล ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดู นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หมุน ตัวนี้สามารถปรับหมุนรถได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ ทุกอย่างตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นที่หมุนเป็นพลาสติก แต่ข้างในก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวแคมป์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก ตัวนี้มือจับนี่ก็เป็นเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างแข็งแรง ตรงนี้เป็นยางนะครับ ป้องกันรถเป็นรอย ตรงนี้สามารถอ้าได้กว้างสุดประมาณ เขาบอกประมาณสี่เซนนะครับ ซึ่งก็เพียงพอนะครับ เพื่อจะกลับกรณีถ้าจับหลักอานนะครับ เราสามารถพลิกได้ นะครับ นะครับพลิกตรงนี้สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวแท่นตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็เคลือบด้วย powder coat นะครับสำหรับป้องกันสนิม ตัวขาสามารถพับเก็บได้นะครับ จะมีอ่าตรงนี้เผอิญดูยากนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นสลักนะครับ ถ้าเราดึงสลักตัวนี้ออก มันก็จะพับเก็บได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น powder coat เคลือบมาอย่างดีนะครับ สีเงา แล้วก็ป้องกันสนิม ตัวนี้แท่นตัวนี้สามารถใช้เป็นแท่นสำหรับซ่อมรถหรือจะเป็นแท่น ล้างจักรยานก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ไม่เยอะนะครับ ประมาณ หก กิโล ผมพามาดูนะครับตัวสิ่งที่ชอบนะครับก็คือตัวมือจับตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ก็หมุนค่อนข้างง่าย นะครับ อ้า อ้าเข้าอ้าออก ถ้าเราจับแบบนี้เราก็จะเป็นลักษณะ จับหลักอานนะครับ หรือจะจับท่อนอน ถ้าจับท่อนอนเราก็ต้องพลิกมา ตรงนี้จะหมุนนะครับ หมุนแล้วก็สามารถพลิกได้ตามใจชอบ เดี๋ยวเราลองเอารถใส่ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวล็อกนะครับ โอเค แล้วก็รถตัวนี้เราสามารถพลิกได้ ตามองศาที่ต้องการ ครับ ตอนนี้ก็ลองหมุนปุ๊บ เราก็สามารถพลิกรถ ขึ้นลงนะครับ ตามที่เราต้องการได้ตรงนี้ นี่นะครับ แท่น Feedback นะครับ ตอนเวลาพับเสร็จนะครับ มันก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสลักนะครับ ในการล็อกแท่น ล็อกตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับ ใช้เครื่องมือที่เขาให้มาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเราพับเก็บ